สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาอัปเดตหุ้น ADVANC จะเป็นยังไงบ้างนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาอัปเดตหุ้น ADVANC นะครับ หรือว่าบริษัท Advance Info Service จำกัดมหาชน ซึ่งหุ้น ADVANC เนี่ยก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับค่ายมือถือนะครับ ก็เป็นค่าย ADVANC นั่นเองนะ ค่าย AIS ค่าย One to Call อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งหุ้น ADVANC เนี่ยถือว่าเป็นอีกบริษัทหนึ่งนะครับที่มีความน่าสนใจนะ เพราะว่าอยู่ใน SET 50 ด้วย แล้วก็เป็นเจ้าตลาดของค่ายมือถือด้วยนะครับ อย่างไรก็ดีที่ผ่านมานะในปี 63 เนี่ยเราก็จะเห็นว่าจำนวนเลขหมายของหุ้น ADVANC ก็ลดลงนะครับ ลดลงประมาณ 5-6 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่าในปี 63 เนี่ยเลขหมายสูงสุดของเขาจะอยู่ที่ประมาณ 57 ล้านกว่าเบอร์นะครับ แต่ว่าล่าสุดนะครับในเดือนธันวาคมเนี่ยก็ลดลงมาเหลืออยู่ที่ 51,497,021 เบอร์นะครับ ซึ่งเบอร์โทรที่ลดลงส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบเติมเงินนะ ในขณะที่รายเดือนนะครับก็ยังเพิ่มขึ้นแต่ว่าก็เพิ่มขึ้นเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องให้ความสนใจนะ เพราะว่ามันเป็นธุรกิจหลักของหุ้น ADVANC นะครับ ก็ถือว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะในเรื่องของเลขหมายที่มันลดลงนะครับ ทีนี้นะครับถ้าเรามาพิจารณาในส่วนของงบผลประกอบการของหุ้น ADVANC นะครับ ตั้งแต่ปี 2560 ยาวมาจนถึงปี 2563 เราก็จะเห็นว่ากำไรสุทธิของตัวบริษัทนะครับ ก็จะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบประมาณ 27,000 ล้านกว่าบาทถึง 30,000 ล้านกว่าบาทนะครับ ก็คือค่อนข้างเหวี่ยงอยู่ในกรอบเล็กน้อยนะ ถ้าเรามาดูในส่วนของกำไรต่อหุ้นมันก็จะเห็นชัดเจนหน่อยนะครับ จะอยู่ประมาณ 9 บาทกว่าๆถึง 10 บาทกว่าๆคือจริงๆเนี่ยรายได้ก็เพิ่มขึ้นมาเกือบจะทุกปีนะครับ แต่ว่าในปี 63 ก็โดนในเรื่องของวิกฤตด้วยแหละ มันก็เลยทำให้รายได้อาจจะไม่ได้เพิ่มขึ้นมากนะครับ เพียงแต่ว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะสูงขึ้นตามด้วยนะครับ คือต้องยอมรับว่าหุ้นในกลุ่มค่ายมือถือเนี่ยค่าใช้จ่ายนะครับในเรื่องของสัมปทานอะไรพวกนี้นะครับ คือต้นทุนเขาค่อนข้างที่จะสูงอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนครับเมื่อต้นทุนสูงนะครับ ต่อให้รายได้มันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ก็ตามนะครับ แต่ว่าต้นทุนมันก็เพิ่มขึ้นด้วยเนี่ย มันก็มีผลทำให้กำไรสุทธิเนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะขึ้นนะครับ อย่างตัวนี้ก็คือปัจจัยหลักก็จะอยู่ในเรื่องของต้นทุนของตัวบริษัทนั่นเองนะครับ ในเรื่องของต้นทุนของสัมปทานนะครับ ก็อย่างที่เรารู้กันนะเนาะสำหรับกำไรในปี 63 นะครับ ก็ลดลงมาจากของปี 62 12.04% ในขณะที่อัตรา Net Profit นะครับของหุ้น ADVANC เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 17% นะครับ แต่ว่าในปี 63 เนี่ยอัตรา Net Profit ลดลงมาเหลืออยู่ที่ 5.79% นะครับ แต่ว่าโดยภาพรวมก็ถือว่าอัตรา Net Profit ก็ค่อนข้างที่จะสูงอยู่พอสมควรนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว ในส่วนของงบแสดงฐานะทางการเงินนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยก็มีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ 350,170.58 ล้านบาท คิดเป็นหนี้สินรวมก็คือ 274,481.21 ล้านบาท แล้วก็ส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับก็อยู่ที่ 75,563.98 ล้านบาท ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ เราก็จะเห็นว่ากำไรสะสมของตัวบริษัทนะครับ ในส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยก็เพิ่มขึ้นทุกๆปีด้วยนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี แต่ว่านะครับในส่วนของหนี้สินของตัวบริษัทเนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาค่อนข้าง พอสมควรอยู่เหมือนกันนะครับ ซึ่งหนี้สินที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นมาจากหนี้สินไม่หมุนเวียนด้วยนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นอะไรที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ถ้าเรามาพิจารณาในเรื่องของค่า DE นะครับ ค่า DE ในปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ 3.63 เท่านะครับ ก็ถือว่าค่า DE ก็ค่อนข้างสูงอยู่พอสมควรนะครับ แต่ว่าก็ไม่ถือว่าสูงมากนะครับ แต่ว่ามันก็ยังสูงนะสำหรับส่วนตัวผมเองนะครับที่มองนะครับ เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมแล้วผมถือว่างบแสดงฐานะทางการเงินอาจจะยังอยู่ในขั้นของใช้ได้แล้วกันนะครับ ไม่ถือว่าดีมากนะสำหรับผมเองนะครับ ทีนี้นะครับถ้าเรามาดูในส่วนของความถูกความแพงนะ ในส่วนของค่า PE นะครับ ในปัจจุบันเนี่ยค่า PE ก็อยู่ที่ 18.43 เท่า ค่า PBV นะครับอยู่ที่ 6.69 เท่า โดยภาพรวมนะครับก็ถือว่าค่า PE ก็ค่อนข้างใช้ได้นะครับ เมื่อเทียบกับในกลุ่มแล้ว ก็ถือว่าค่า PE ไม่ถือว่าสูงมากนะครับ เพียงแต่ว่าค่า PBV เนี่ยอาจจะค่อนข้างสูงไปนิดนึงนะครับ แต่ว่า ถ้าเรามองย้อนกลับไปเนี่ยค่า PBV ของเขาก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าโดยภาพรวมนะ ถ้าเรามองกันที่ค่า PE เนี่ยก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ สำหรับอัตราการจ่ายปันผลของหุ้น ADVANC นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 3.5 ถึง 4% กว่าๆก็ถือว่าให้ปันผลในระดับกลางๆไปหาสูงนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ชอบปันผลสูงเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยชอบหุ้น ADVANC นะครับ แต่ถ้าใครที่ชอบหุ้น IT นะชอบหุ้นค่ายมือถือนะครับ ก็ลองมาดูหุ้น ADVANC ได้นะครับ สำหรับราคาของหุ้น ADVANC ในปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ 170 บาทต่อหุ้นนะครับ สำหรับมุมมองในกราฟเทคนิคของหุ้น ADVANC นะครับแนวโน้มราคาในปัจจุบันเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเป็นแนวโน้มของการเป็นขาลง ดังนั้นถ้าใครอยากจะเข้าไปเก็งกำไรเนี่ยผมคิดว่านะครับอาจจะต้องรอให้ราคาหุ้นมีการย่อลงมาทำจุดต่ำสุดใหม่ก่อน ซึ่งตรงนี้นะครับผมมองแนวรับเอาไว้ตรงบริเวณประมาณสัก 160 บาทถึง 163 บาทนะครับก็น่าจะเป็นแนวรับที่ค่อนข้างน่าสนใจ เพราะว่าอันนี้ก็พิจารณาจากเส้น RSI ประกอบด้วยนะครับ ในขณะที่กราฟรายสัปดาห์นะครับก็ยังเป็นขาลงอีกเช่นเคยนะครับ เพียงแต่ว่าเราจะเห็นว่าตัวราคานะครับมีการยกจุดต่ำสุดขึ้น อันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ซึ่งถ้าใครอยากจะเข้าไปถือลงทุนยาวเนี่ย ถ้าเรามองกันในกราฟรายสัปดาห์ก็ถือว่าก็น่าเสี่ยงนะครับ น่าเสี่ยงน่าลุ้นอยู่นะครับ เพียงแต่ว่ามันก็มีโอกาสที่จะหลุดลงมาก็ได้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันมีความเป็นไปได้ที่จะเป็น head and shoulder อยู่นะครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้มันขาดไหล่ข้างนึงนะครับ ก็ต้องมารอดูกันว่ามันจะขึ้นไปทำไหล่หรือว่ามันจะขึ้นไปต่อเลยอะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ในมุมมองของการลงทุนนะในระยะยาวก็ยังมีความเสี่ยงเช่นกันนะครับสำหรับหุ้น ADVANC อ่ะก็ลองไปพิจารณาเพิ่มเติมแล้วกันเนาะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาลงทุนหรือว่าอยากจะเข้ามาเก็งกำไรกับหุ้น ADVANC นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนๆได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับ ก็สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้น สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ ช่วงนี้อาจจะต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับ เพราะว่าดัชนีหุ้นเนี่ยก็ขึ้นไปชนตรงแนวต้านพอดีแล้วนะครับ ก็คือตรงบริเวณ 1,600 จุดนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันจะทะลุขึ้นไปแล้วก็ขึ้นไปยืนเหนือได้ตอนไหนนะครับ แต่คิดว่ายังไงก็ทะลุอยู่แล้ว แต่ว่าก็แนะนำว่าให้เพื่อนๆเนี่ยพยายามติดตามสถานการณ์ให้ดีๆนะครับ ส่วนใครที่อยากจะเข้าไปซื้อหุ้นเนี่ย ก็แนะนำว่าให้ซื้อหุ้นเป็นหุ้นที่มีพื้นฐานที่ดีนะครับ หุ้นที่อยู่ในเซ็ต50อะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ